โอเค Cell Transport หรือการลำเลียงสารภายในเซลล์เนี่ย สิ่งที่น้องต้องรู้เนี่ยมันจะเป็น part ที่ออกค่อนข้างจะง่าย พี่เลยอยากให้น้องเก็บคะแนนเนาะแล้ว part เนี่ยจะเป็น part ที่ข้อสอบค่อนข้างจะออกแบบแนวแบบวิเคราะห์หรือ analysis เยอะ คือค่อนข้างจะเน้นการวิเคราะห์มากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่อยากจะให้น้องเน้นอะก็คือเรื่องของการแบบพยายามทำความเข้าใจกับมันเนาะ เออ โอเค เพราะฉะนั้นก็พอแล้วเนาะ เราเริ่มเลยดีกว่า การลำเลียงสารภายในเซลล์หรือ cell transport เนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็น มันจะแบ่งเป็นทั้งสองแบบ ก็คือแบบที่มันใช้พลังงานกับแบบไม่ใช้พลังงาน ไม่ใช่ดิขอโทษ แบบผ่านเยื่อหุ้มกับแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้ม เออ ก็คือผ่าน cell membrane กับไม่ผ่าน cell membrane ถ้าเป็นแบบเวอร์ชันผ่าน cell membrane อะ มันจะมีทั้งหมดสามมันจะมีทั้งหมดสามแบบที่สี่แบบที่น้องต้องรู้เนาะ เอาแบบแรกก่อน diffusion หรือการแพร่ การแพร่เนี่ย ตัวอย่างการแพร่เนี่ย น้องต้องเข้าใจเลยว่า การแพร่มันจะไม่ใช่การใช้พลังงาน diffusion ไม่ได้มีการใช้ energy หรือไม่ได้มีการใช้พลังงาน พอมันไม่ได้ใช้พลังงานปุ๊บ สิ่งที่น้องควรรู้ก็คืออะไร ก็คือมันเป็นสิ่งที่ได้เจอได้ในธรรมชาติ มันจะลำเลียงจากความเข้มข้นจากมากไปน้อย แปลว่าอะไร แปลว่ามันจะลำเลียงจากความเข้มข้นที่มันมีความเข้มข้นสูงไปความเข้มข้นน้อย ตัวอย่างเช่นน้ำหอม ตอนแรกน้องฉีดน้ำหอม น้ำหอมมันก็กระจุกอยู่ในที่เดียวกัน คราวเนี้ยไอ้น้ำหอมกระจุกอยู่เนี่ย มันก็อยากจะไปตรงบริเวณที่มันแบบมีความเข้มข้นน้อยใช่ไหม มันก็จะเดินจากความเข้มข้นมากไปความเข้มข้นน้อย น้ำหอมพวกนี้มันก็จะฟุ้งกระจายรอบห้อง ฟุ้งกระจายรอบห้องทำให้เราได้กลิ่นน้ำหอมที่มันฟุ้งรอบห้อง อีกตัวอย่างนึงก็คือสีผสมอาหาร สีผสมอาหารตอนที่เราหยดสารสีลงไปในน้ำสีผสมอาหารมันก็จะวิ่งออกไปแพร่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 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือตัวอย่างของ diffusion diffusion เนี่ยปกติเราจะดูเรื่องของการเคลื่อนที่ของโมเลกุล หรือการเคลื่อนที่ของโมเลกุล โอเคเนาะอ่ะตัวอย่างก็อย่างเช่นสีผสมอาหารเนาะ ตอนแรกมีน้ำหยดสีผสมอาหารหลังๆก็สีผสมสีนั้นก็จะแพร่ไปรอบๆน้ำอันเนี้ยคือความข้นจากมากไปน้อยเนาะ คราวเนี้ย diffusion เนี่ย เมื่อเราลำเลียงสารภายในเซลล์เนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งหมดสองเวอร์ชัน เวอร์ชันแรกคืออะไร เวอร์ชันแรกคือ simple diffusion คือการแพร่แบบปกติ กับ facilitate diffusion simple diffusion อะตัวอย่างคืออะไร คือสารที่มันสามารถวิ่งผ่านได้ membrane โดยตรง ปกติสารที่มันจะวิ่งผ่าน membrane ได้ จะเป็นสารที่อะไร ต้องเป็นสารที่มีขนาดเล็ก ในเวลาเดียวกันชอบโปรตีน เอ้ยชอบไขมันด้วย เพราะน้องเรียนเรื่อง cell membrane ไปแล้วใช่ไหมน้องก็ควรรู้ได้แล้วว่ามันชอบโปรตีน เอ้ยมันจะชอบพวกไขมันใช่แค่เป็นไขมันเป็นพวกเดียวกับมันอะมันก็จะยอมให้ผ่านง่ายใช่ไหม ในเวลาเดียวกันเนี่ย ไอคนที่มันจะผ่านได้หรือมันจะผ่าน simple diffusion เนี่ย มันจะต้องมีลักษณะดังนี้เนาะ อันนี้จำไว้เผื่อๆนะข้อสอบไม่ค่อยออกแต่พี่อยากให้น้องเข้าใจเฉยๆคนที่มันจะผ่านได้คือตัวละครที่หนึ่งคือแก๊ส แก๊สต่างๆในความหมายของพี่คือใคร ก็อย่างเช่นพวก เอ็น สอง โอ สอง ซี โอ สอง ซี โอ อะไรแบบเนี้ย แก๊สพวกเนี้ยวิ่งผ่าน simple diffusion ได้ง่ายอยู่ละ ตัวต่อมาเนี่ย คนที่มันจะวิ่งผ่านได้ง่ายก็คืออะไร พวกไขมันลิปิดใช่ไหม อย่างเช่นใครบ้าง fatty acid น้องเรียนเรื่องบทนี้มาละ น้องควรจะรู้ได้ละว่า fatty acid คืออะไรเนาะ อ่ะ สเตียรอยด์เป็นต้น พวกเนี้ยวิ่งผ่านได้อยู่แล้ว เพราะว่าเยื่อหุ้มมันทำมาจากไขมันใช่ไหม ในเวลาเดียวกันอ่ะ ใครวิ่งผ่านได้อีก คนที่มันจะวิ่งผ่านได้มันจะมีลักษณะที่มีขั้ว บวกกับสารขนาดเล็ก บวกกับ no ประจุ หรือไม่มีประจุ ตัวอย่างนี้มีอะไรบ้าง สารขนาดเล็กก็จะมีอะไร อีทานอลใช่ไหม มีวิตามิน มียูเรีย เป็นต้น อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ตัวที่สำคัญมากเลยอ่ะ คือน้ำอ่ะผ่านได้ ก็จริงว่าน้ำเป็นสารที่มีขั้ว แต่ในกรณีน้ำเนี่ย น้ำมันเป็นสารที่มีขั้วแต่ขั้วมันไม่ได้แรง พอขั้วมันไม่ได้แรงปุ๊บมันเลยเป็นข้อยกเว้นที่สามารถวิ่งผ่าน simple diffusion ได้ โอเคปะอ่ะ คนที่มันผ่าน simple diffusion ไม่ได้เนี่ย แล้วมันต้องไปใช้ ถ้าสมมติมันผ่าน simple diffusion ไม่ได้ มันก็ต้องไปใช้ทางที่สองก็คือ facilitate diffusion ซึ่ง facilitate diffusion มันก็จะมีโปรตีนที่มันชื่อว่าโปรตีนอะไร โปรตีน channel หรือ carrier นะ พี่ว่ามันน่าจะชื่อ channel นะ อืม โปรตีน channel ไอ้ตรงโปรตีน channel เนี่ยมันก็จะรองรับสารที่มีขนาดใหญ่แล้วให้มันวิ่งผ่านเข้ามาได้ โดยโดยการลำเลียงสารจากความเข้มข้นมากไปน้อยเหมือนเดิม ตัวเนี้ยก็ความเข้มข้นจากมากไปน้อยเหมือนเดิม จำไว้เลยนะ diffusion หรือการแพร่ การแพร่คืออะไร มากไปน้อย เสมอ ต่อต่อมา facilitate diffusion facilitate diffusion คือตัวที่มันไม่สามารถผ่าน simple diffusion ได้ ก็คือก็ต้องเป็นตรงข้ามหมดเลย ก็คืออะไร สารที่มีสารที่ อะไร อันนี้พี่เขียนไม่มีขั้ว ที่จริงมันต้องมีขั้วนะ เอ้ย ที่จริงมันต้องไม่มีขั้วนะ เออ แต่ที่จริงไอสารมีขั้วข้อยกเว้นตัวเดียวคือน้ำไง อ่ะ ไอเนี้ยคนเป็นอะไร สารมีขั้ว มีประจุและขนาดเล็ก ก็คืออะไรบ้าง H บวก ไอเนี้ยผ่าน simple diffusion ไม่ได้เลยต้องใช้ facilitate แทน ตัวอย่างตัวนี้เป็นต้นเนาะมีใครอีกมี amino acid เพราะ amino acid เนี่ยขนาดใหญ่เกิน ใครอีกกลูโคสก็ใหญ่เกิน ใครอีก เปปไทด์อะไรไม่เหลือถ้า amino acid เข้าไม่ได้เปปไทด์ก็ต้องเข้าไม่ได้ถ้ากลูโคสเข้าไม่ได้พวกโมโนซัคคาไรด์ไดซัคคาไรด์อะไรก็ต้องเข้าไม่ได้หมดเลย โอเคเนาะ อืม โอเคเนาะอ่ะ พวกนี้เป็นต้น เสร็จตัวที่หนึ่งตัวที่สองคือ osmosis osmosis คืออะไร osmosis ก็คือ การลำเลียงสารโดยคำนึงถึงน้ำก่อนหน้านั้นพี่บอกแล้วว่าไอเนี้ยเราไม่ได้คำนึงน้ำเราคำนึงแต่ สารหรือโมเลกุลนั้นๆรอบเนี้ยเราคำนึงน้ำ พอเราคำนึงน้ำเนี่ย ความเข้มข้นเนี่ยมันเลยเดินทางจากความเข้มข้นที่อะไรน้อยไปมากแต่น้องจะเห็นตำราบางตำราที่มันจะเขียนว่าน้ำ มาก ไปน้ำน้อยด้านบนนี่พี่เขียนเป็นความเข้มข้นน้อยไปมากนะ อ่ะพี่เขียนเต็มก็ได้เผื่อน้องมึน แต่ปกติถ้าพี่ไม่เขียนมันแปลว่าความเข้มข้นนะให้รู้ไว้นะ ความเข้มข้นน้อยเนี่ยมันเกิดจากการที่เราใส่น้ำเยอะถ้าเราใส่น้ำเยอะความเข้มข้นมันจะน้อยเหมือนสีเหมือนเหมือน เหมือนน้ำเชื่อมอะเราเอาน้ำเชื่อมมาเราใส่น้ำเยอะๆมันจะหวานไหมมันก็ไม่หวานมันก็จะจืดใช่ปะชั้นน้ำมากเนี่ยคือความหมายเดียวกันกับความเข้มข้นน้อย same ความหมาย ส่วนน้ำน้อยเนี่ยมันทำให้ความเข้มข้นมากก็ same ความหมายเหมือนกัน ความหมายเดียวกันเลย แต่พี่อยากให้เน้นออกข้อสอบอะอยากให้เน้นจำเป็นความเข้มข้นเพราะความเข้มข้นอะมันจะเป็นส่วนที่ออกข้อสอบมันบ่อย น้ำมากน้ำน้อยไม่ค่อยออกแต่พี่แค่เตือนเฉยๆเผื่อไปเห็นตำราที่อื่น คราวนี้ออสโมซิสเนี่ยจะมีทั้งหมดสามแบบ hypotonic hypertonic Isotonic hypo O ใหญ่มากใช่ไหม hypo O ใหญ่มาก เพราะว่าอะไรเพราะว่าการน้ำมันจะเดินทางจากคนน้อยไปมากสมมติเรามีเม็ดเลือดแดง เรามีน้ำความเข้มข้นน้อยเม็ดเลือดแดงยังไงก็ต้องความเข้มข้นมากกว่าอยู่ละเพราะว่าเม็ดเลือดแดงเต็มไปด้วยสารที่อยู่ข้างในเพราะว่าน้ำก็จะเดินทางจากน้อยไปมากมันก็จะวิ่งเข้าไปไหน วิ่งเข้าไปใน เม็ดเลือดแดงทำให้มีลักษณะเป็นพองตัวใหญ่ hypo O ใหญ่มาก ถ้า hypertonic ล่ะ Hypertonic ล่ะ Hypertonic แปลว่า มีเม็ดเลือดแดงใช่ไหม ความเข้มข้นจากน้อยเข้าไปมาก เฮ้ยสมมติ สมมติใส่ไปในน้ำที่มีความเข้มข้นมาก ใส่น้ำแบบน้ำแฟนต้าอะไรก็ได้ อันเนี้ยก็ความเข้มข้นน้อย ใครเป็นคนที่มีความเข้มข้นน้อยละ จะเกิดอะไรขึ้นกับเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงก็จะลีบ แบบนี้ เรียกว่า hypertonic ส่วน isotonic แปลว่าอะไร ความเข้มข้นนอกและในเท่ากัน เท่ากันแปลว่าอะไร เท่ากันแปลว่ามันจะไม่มีการพองตัวหรือมันจะไม่มีการหดตัว แต่ยังไงก็ตามอ่ะ มันจะมีขนาดเท่าเดิม แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่พี่จะบอกน้องก็คือไม่ได้ไม่ได้หมายความว่า isotonic เราจะไม่มีน้ำเข้าออกนะจำไว้เสมอนะพี่เตือนแล้วนะ น้ำมันจะเข้าออกเสมอ แต่แค่ในอัตราที่เท่ากัน ปกติเด็กมันจะเข้าใจกันว่า isotonic อ่ะ พอเป็นปุ๊บไม่มีความแตกต่างเพราะว่าน้ำจะไม่เข้าน้ำจะไม่ออกเลย แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ น้ำเข้าออกเหมือนเดิม แต่เข้าออกในอัตราส่วนที่เท่ากัน พี่ให้น้องหนึ่งบาท น้องให้พี่กลับมาหนึ่งบาท พี่ได้เงินเพิ่มปะเอ้ยน้องได้เงินเพิ่มปะไม่ น้องให้เงินพี่ห้าบาท พี่เอาเงินกลับไปให้น้องห้าบาทจนสุดท้ายพี่ได้เงินเพิ่มปะไม่ ก็ตามนั้นแหละ isotonic ถ้าข้อหมายหลักความหมายจริงๆอ่ะ พี่สอนเผื่อกันละกัน hypo อ่ะ ที่จริงพี่จะชอบบอกให้มันจำเป็นวิธี hypo โอใหญ่มาก แต่แบบบางครั้งอ่ะ ข้อสอบมันก็หลอกใช่ไหม มันหลอกยังไง มันหลอกโดยใช้คำว่า สมมุติ มันหลอกโดยใช้คำว่า hypotonic solution ถ้าสมมติมันใช้คำว่า hypotonic solution ซึ่ง solution แปลว่าของเหลว น้องก็จะจะเริ่มมึนละ เออ มันแปลว่าอะไรวะ ฟังแล้วมึน มันหมายความว่าอะไรเฉยๆ มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า hypotonic solution คือความเข้มข้นภายนอกต่ำไง เพราะ hypo แปลว่าน้อย hypo ความหมายจริงๆมันอะแปลว่าน้อย เพราะด้านนอกเนี้ยก็แปลว่าน้อยไง ความเข้มข้นด้านนอกน้อย มันก็เลยเรียกว่า hypotonic solution ถ้า hyper hyper แปลว่าอะไร เยอะ hyper ก็เยอะแปลว่าอะไร ตรงเนี้ยก็มากไง เห็นปะ iso แปลว่าอะไร iso น้องเคยเห็นในวิชาเคมีละแปลว่าเท่า ก็คือทั้งสองอันอะเท่ากัน โอเคปะต่อมา พอเราผ่าน พอเราได้ออสโมซิสมาละ ปกติการลำเลียงสารภายในเซลล์เนี่ย มันจะไม่ค่อยใช้เรื่องของออสโมซิสเนาะ ปกติเราจะเราต้องเราจะได้ใช้ออสโมซิสในบทแบบในตอนเรียนมหาลัย แต่มัธยมเขาจะไม่ค่อยเอามายกเป็นตัวอย่างเยอะมาก ตัวอย่างที่เขาจะมายกเป็นตัวต่อไปอ่ะก็คือเรื่องของ active transport เมื่อกี้พี่บอกน้องก่อนเลยนะว่า diffusion กับ osmosis อ่ะเป็น passive transport พี่จะสอนทันที่พี่จะได้สอนน้องปะเนี่ย มันจะสี่มันจะสี่ทุ่มแล้วเนี่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดู ถ้า active transport แปลว่าอะไรแปลว่าการลำเลียงสารที่มันใช้อะไร ใช้ energy หรือใช้พลังงาน ซึ่งพลังงานน้องเรียนในบทเรื่อง cellular respiration ละ passive เนี่ยคือไม่มีพลังงานหมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องใช้ เอ ที พี ธรรมชาติเกิดได้ สมมุติน้องอยู่บนบันไดเลื่อน แล้วน้องต้องเดินย้อนศรบันไดเลื่อน เพราะน้องต้องใส่แรงลงไปเพื่อสู้กับธรรมชาติ นี่คือกรณีของ active transport ไง active transport คือกรณีที่เมื่อไหร่ที่เราต้องลำเลียงสารสารอะที่มันต้านความเข้มข้น สมมุติในเซลล์เราอะมีมี diffusion เดินทางจากความเข้มข้นมากไปน้อย แต่เราต้องการลำเลียงสารที่มันมีความเข้มข้นน้อยไปมาก แปลว่าเราก็ต้องใช้แรงดันให้มันต้านความเข้มข้น มันก็เลยต้องมี active transport ไง เพราะ active transport ว่าอะไร ใช้อะไร ใช้ เอ ที พี หรือใช้พลังงาน พอเรารู้ว่ามันใช้พลังงานปุ๊บ active transport เนี่ยมันจะเป็นตัวที่มันลำเลียงความเข้มข้นจากน้อยไปมาก โอเคเนาะ ในที่มันจะมีตัวเยื่อหุ้มตัวเนี้ย เสร็จแล้วมันก็จะมีตัวปิดตัวเปิด สมมุติไอเนี้ยมีสารมา สารมันก็จะวิ่งเข้ามาปุ๊บ พอวิ่งเข้ามาเสร็จ ไอตัวเนี้ยมันก็จะทำการเคลื่อน สารที่มันก็อยู่ข้างในเนี้ยมันก็จะวิ่งออกมา ทุกครั้งที่มันคือ เออทุกครั้งที่มันจะทำการต้าน มันก็ต้องใส่ เอ ที พี เข้าไป ฉะนั้นตอนแรกอะปกติถ้าสมมติว่าสารมันมีความเข้มข้นจากอะไร เออมีรูป อันเนี้ยสมมตินะ กรณีเนี้ยความเข้มข้นจากมากไปน้อยไอ้ไม่ เราจะเรียงจากน้อยไปมาก น้อยไปมากอะปกติอะมันทำในทำมันต้องต้านธรรมชาติ พอน้อยไปมากในกรณีเนี้ยพี่บอกแล้วออสโมซิสเป็นการลำเลียงสารโดยผ่านอะไร โดยใช้น้ำ เราลำเลียงสารโดยโฟกัสที่น้ำเป็นหลัก เข้าใจพี่ปะประเด็นก็คือในกรณีเนี้ยมันไม่ได้โฟกัสที่น้ำไง มาโฟกัสที่อะไร สารโมเลกุล ซึ่งสารโมเลกุลอะถ้าเราจะลำเลียงด้วยสารโมเลกุลเราจะต้องใช้ diffusion ซึ่งประเด็นคือมันมีไหมลำเลียง diffusion ที่แบบลำเลียงจากน้อยไปมากอะก็ไม่มีไง เราก็ต้องใช้ active transport ไอตัว active transport เนี่ยมันก็ต้องใส่อะไรเข้าไป ใส่พลังงาน เอ ที พี เข้าไป เพื่อให้มันสามารถลำเลียงจากน้อยไปมากได้ แต่ทุกครั้งที่มันพี่มากกว่านิดนึงนะ ทุกครั้งที่มันลำเลียงจากมากไปน้อยเนี่ย มันจะไม่ใช้พลังงานนะ เพราะมันใช้ตามธรรมชาติก็ได้ ถ้าเราเลียงจากมากไปน้อยเนี่ย เพราะเราโฟกัสที่โมเลกุลไง active transport กับ diffusion ใช้โมเลกุล เราไม่ได้โฟกัสที่น้ำ ถ้าโฟกัสที่น้ำไปคุยเรื่อง osmosis แต่ยังไงก็ตาม active กับ diffusion ก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ water อยู่แล้ว เราโฟกัสที่โมเลกุล เพราะอะไร เพราะว่า active transport เนี่ย เพราะว่าปกติอะถ้าเป็นตามธรรมชาติอะเราใช้ diffusion เพราะมันไม่ได้ใช้พลังงาน ความข้นมันจะจากมากไปน้อย มันเลยไม่ใช้พลังงานไง ไอตัว active เอามาเลยไม่ใช้พลังงาน แต่เมื่อไหร่ที่มันลำเลียงจากน้อยไปมาก มันก็ต้องใช้พลังงาน เพราะมันต้านความเข้มข้นแล้ว โอเคปะ active transport เนี่ยไม่จำเป็นต้องเลียงลำเลียงสารใหญ่ตลอด มันสามารถลำเลียงสารเล็กก็ได้ คือมันลำเลียงอะไรก็ได้อะแต่มันขอแค่ให้ต้านอะไร ต้านความเข้มข้นก็พอ เสร็จเรื่องการลำเลียงสารผ่าน cell membrane เรามาดูกรณีของไม่ผ่าน cell membrane ถ้าเป็นกรณีที่ไม่ผ่าน cell membrane เนี่ย มันจะมีสองเวอร์ชันที่น้องต้องรู้ เวอร์ชันแรกคืออะไร exocytosis exo แปลว่าออก endocytosis endo แปลว่าเข้า exo ออก endo เข้า เหตุผลที่เราตั้งชื่อการลำเลียงสารแบบ cell membrane ที่จริงการลำเลียงสารแบบ cell membrane อ่ะมันเป็นการลำเลียงแบบ vesicle นะน้องสังเกตดู น้องดูว่าผ่านอะสารอะมันวิ่งผ่าน cell membrane ไหม ไม่ มันไม่ได้วิ่งทะลุ cell membrane เลย ถ้าน้องสังเกตตอนแรกอะตอนแรกมันยังไง มันเป็นอย่างนี้ เห็นปะสารมันวิ่งมาปุ๊บ มันโดน มันโดนรวบเข้าไป แต่มันผ่านเยื่อหุ้มไหม มันวิ่งแทงเข้าไปเลยไหม ไม่ มันก็แค่ให้เยื่อหุ้มล้อมมัน ตอนสุดท้ายไม่มีใครจำเป็นต้องผ่านเยื่อหุ้มอยู่ดี มันก็จะอยู่ภายในถุง เราเลยเรียกการลำเลียงแบบนี้ไงว่าเป็นการลำเลียงไม่ผ่าน cell membrane เพราะมันไม่มีใครทะลุ cell membrane ซึ่งพี่รู้แหละว่ามันฟังดูแบบปัญญาอ่อนมากเลยแต่แบบ คนตั้งชื่ออย่างนี้พี่ทำอะไรไม่ได้ โอเคเนาะฉะนั้นมันจะมีทั้งหมดสามเวอร์ชันที่น้องต้องเรียนรู้ ซึ่งอยู่ใน image ภาพนี้หมดละ เอา endocytosis ก่อน ที่จริงอะในหลักสูตรมหาลัยอะเขาจะค่อยสอนน้องทีหลังนะว่า exo กับ endocytosis อะใช้ เอ ที พี แต่มหาลัยอะไม่ได้เอ้ยแต่มัธยมไม่ได้สอนนะ ไม่ได้เน้นด้วย เอาดูทางเข้าก่อน ทางเข้าเราจะมีทั้งหมดสามเวอร์ชัน phagocytosis pinocytosis แล้วก็ receptor mediated endocytosis ใช่ไหม ถ้าเป็นในกรณีของ phagocytosis ก็คืออะไร ก็คือหมายความว่า มันก็จะ มันก็จะอะไร มันก็จะวิ่งผ่านใช่ไหม มันก็จะมีสารที่มันเป็นของแข็งวิ่งผ่านเยื่อหุ้ม มันก็จะล้อมเยื่อหุ้มเอาไว้ ถ้าเป็น pino pino เนี่ยมันก็คืออะไร เป็นการดื่ม เป็นการ drinking ก็จะเป็นของเหลววิ่งเข้ามาแล้วมันก็จะยุหุ้มเป็น vesicle เหมือนกัน เห็นปะ เพราะฉะนั้น phago แปลว่ากิน eating cell eating pino แปลว่า cell drinking ส่วน receptor ก็คืออะไร receptor คือการลำเลียงเข้าสารโดยใช้ไวรัส ไวรัสเนี่ยมันจะลำเลียงเข้าสารโควิด สิบเก้า อะไรต่างๆ มันจะลำเลียงเข้าสารโดยใช้สิ่งที่เรียกว่า receptor mediated endocytosis มันจะมีตัวกุญแจคือ receptor อยู่ สมมุติมีไวรัสมา ไวรัสมันก็จะลอยมา มันก็จะมีกุญแจมาไข กุญแจก็จะวิ่งมาแล้วมันก็จะไขตรงบริเวณ receptor พอหมายพอมันไขตรงบริเวณ receptor ปุ๊บ มันก็จะบุ่มให้สารพวกเนี้ยวิ่งเข้ามาได้ เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันวิวัฒนาการ มันสามารถเกิดวิวัฒนาการได้นะ การที่ไวรัสมันติดเชื้อกับแบบสัตว์สิ่งมีชีวิตหลายๆตัวหลายๆครั้งอ่ะ มันทำให้กุญแจมันอ่ะเปลี่ยน โควิด สิบเก้า อ่ะเป็นตัวหนึ่งที่สมัยก่อนอ่ะติดเชื้อกับค้างคาว ไปไปมามาปุ๊บติดเชื้อค้างคาวมากลายเป็นว่าอะไร พอติดเชื้อค้างคาวปุ๊บ มันติดเชื้อมาหลายตัวก่อนนะนั่นนั่นแหละ พอฟุกมาติดเชื้อกับค้างคาว คนก็กินค้างคาว พอคนคนกินค้างคาวปุ๊บกลายเป็นว่าอะไร ไวรัสเสือกกุญแจผ่านเข้ามนุษย์ได้ กลายว่าติดเชื้อในมนุษย์ได้เฉย ติดเชื้อในมนุษย์ได้เฉย แล้วแต่ละจุดแต่ละร่างกายอ่ะมันมี receptor ที่มันไม่เหมือนกัน get ปะ receptor ของแต่ละตัวแต่ละส่วนอ่ะมันไม่เหมือนกัน มันมันไม่ได้มี the same อ่ะ เข้าใจปะ They are not the same อ่ะ เพราะว่าถ้าน้องสมมติน้องติดเชื้อโควิดน้องคิดว่าน้องจะมีปัญหาตรงบริเวณท้องไหมล่ะ ไม่ น้องติดเชื้อโควิดน้องก็ต้องมีบริเวณปัญหาตรงปอด เพราะมันเป็น receptor ไง มันมีความจำเพาะไง เข้าใจปะโอเคไหมฉะนั้นจำไว้นะ การเข้าของไวรัส เราเข้าโดยใช้วิธีอะไร receptor mediated endocytosis สุดท้าย exocytosis คือการใช้อะไร ใช้ เอ ที พี ใช่ไหม เป็นการ เอ้ย ขอโทษ มันเป็นการเอาสารออก เพราะอะไรก็ตามที่มันเป็นการเอาสารออกอะออกไปข้างนอก ออกไปนู่น ออกไปนี่อะยังไงก็ต้องใช้เรื่องของอะไร exocytosis จบ ออกไปข้างนอก ออกไปนู่น ออกไปนี่ ออกไปนั่น ออกทำนู่นทำนี่ ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกอะไรแบบเนี้ย ไอ้คำว่าออกเนี่ย เป็น keyword ของคำว่า exocytosis เลย ข้อสอบจะออกเนี่ย ตัวอย่างการออกข้อสอบเนี่ยน้องต้องวิเคราะห์ให้ได้ เพราะข้อสอบปัจจุบันเขาออกแบบค่อนข้างจะ analysis หรือวิเคราะห์มาก เพราะฉะนั้นน่ะน้องต้องพยายามที่จะยังไง วิเคราะห์กับบทให้ได้ ตัวอย่างข้อสอบ เช่น พี่หาอยู่แป๊บ ครับแป๊บ โอเค พี่เจอละ อันนี้พี่จะยกตัวอย่างแค่ข้อสอบข้อเดียวนะ เพราะว่าที่เหลือพี่จะให้น้องไปเจอในห้องสอบจริงๆ แบบไม่ใช่ห้องสอบจริงๆอะมาตอนตะลุยโจทย์กับพี่ โอเคเนาะ ข้อสิบแปดอะ พี่ดูก่อนว่าใช้เป็นยังไง ลืมไปละ Choice บอกว่าจากผลการทดลองเนี่ย การลำเลียงแบบเนี้ยเป็นอะไรบ้าง choice หนึ่ง osmosis choice สอง active transport choice สาม simple diffusion choice สี่ facilitate choice ห้าเอ่อ receptor mediated endocytosis คราวเนี้ยการที่เราจะดูข้อเนี้ยเราต้องวิเคราะห์น้องต้องใช้ความรู้ที่น้องมีอยู่ในหัวของทุกส่วนนะแล้วเอามาตัด choice ทีละชนิดให้ได้เพราะข้อสอบมันจะออกแนวแบบนี้ อย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์ค้นพบโปรตีนชนิดหนึ่ง เห็นคำว่าโปรตีน รู้เลยว่าถ้ามีคำว่าโปรตีนปุ๊บคือมันต้องใช้อะไร ใช้โปรตีนคือใช้ไอ้ตัวนี้นี่แหละ ใช้ไอสารแบบโปรตีน channel พวกเนี้ยเห็นไหม ใช้โปรตีนโปรตีนคืออะไรไอเนี้ยโปรตีนพวก carrier โปรตีนอ่ะตัวนี้ชื่อ carrier นะขอโทษ carrier โปรตีน ใช้ carrier โปรตีนใช้ channel โปรตีนเพราะฉะนั้นคนที่ตัด choice ได้คือใคร receptor ไม่ได้ใช้โปรตีน receptor mediated ไม่ได้ใช้ช่องโปรตีน simple ไม่ได้ใช้ช่องโปรตีน osmosis ไม่ได้ใช้ช่องโปรตีน อ่านแค่เนี้ยตัดได้สาม choice เลย อ่านโจทย์ดีๆ เขาบอกว่าโปรตีนนี้นำมาทำให้บริสุทธิ์และนำมานำมาเป็นองค์ประกอบเวสิเคิลจำลอง หลังจากนั้นทำการลำเลียงเพื่อศึกษา ซี เอ สองบวก เข้าและออกเซลล์เวสิเคิลจำลองตามตารางคราวเนี้ยตารางมันบอกว่าอะไร น้องจะเห็นว่าเวสิเคิลจำลอง และนอกเวสิเคิลจำลอง เอาตามการทดลองที่หนึ่งก่อน การทดลองข้อหนึ่งเขาบอกว่าอะไร มีเวสิเคิลจำลอง ความเข้มข้นในนั้นต่ำแปลว่าน้อย แต่ความเข้มข้นภายนอกเป็นยังไง สูงแปลว่ามาก ผลลัพธ์การทดลองเป็นยังไง แคลเซียมเคลื่อนที่เข้าสู่เวสิเคิลจำลอง เฮ้ย ความเข้มข้นจากอะไร มากไปน้อยจบตอบ C ถ้าสมมุติเราดูอีกอันหนึ่งอ่ะดูการทดลองสามก็ได้ confirm อีกรอบ การทดลองสองสามบอกว่าอะไรสามบอกว่ามีเวสิเคิล เวสิเคิลความเข้มข้นข้างในมาก ความเข้มข้นข้างนอกน้อย แคลเซียมเคลื่อนที่ออกนอกเวสิเคิลตอบ C เหมือนเดิม พี่ทำไมตอบ Active Transport ไม่ได้ เพราะว่าอะไร เวอร์ชันแรกคือเวอร์ชันที่เรามี เอ ที พี แต่แม้แต่มี เอ ที พี ก็ตามการลำเลียงสารก็ต้องลำเลียงสารจากน้อยไปมากอยู่ดี ฉันตรงนี้ก็ไม่ make sense แต่เผื่อน้องสงสัยเฉยๆพี่มี เอ ที พี อ่ะ มันทำไมไม่ตอบ Active อ่ะ มี เอ ที พี ยังลำเลียงได้เลย เราตอบ Active ไม่ได้เพราะอะไร ตอนแรกมี เอ ที พี ผลลัพธ์เหมือนเดิมไหมน้องอ่านสองตรงเนี้ย อ่านสองจุดเนี้ย ดูซิผลลัพธ์เหมือนเดิมไหมจำผลลัพธ์มันไว้ก่อน ดูตรงที่มันไม่มี ไม่มีการทดลองเหมือนเดิมเลยไหม เหมือนเดิมเลยปะเหมือนเดิม ดูต่อ เหมือนเดิมไหม เหมือนเดิม เพราะการมี เอ ที พี กับไม่มี เอ ที พี มีค่าเท่ากันไหม มีค่าเท่ากัน เพราะว่าเรามีการใช้ เอ ที พี จริงไหม ไม่จริง เพราะมีและไม่มีมีค่าเท่ากัน ถ้ามันเป็นขบวนการของอะไร ถ้ามันเป็นขบวนการของ active มี เอ ที พี มันมันจะลำเลียงได้ แต่ถ้าเราไม่มี เอ ที พี ปุ๊บ มันจะลำเลียงได้ไหม ไม่ได้ แต่ในกรณีนี้มีและไม่มีลำเลียงได้หมด เพราะว่าตอนสุดท้าย เอ ที พี มีค่าไหม ไม่มี มันเลยไม่ตอบ active transport ไง จบตอบสี่ข้อสอบออกแบบนี้ น้องต้องวิเคราะห์ เป็นบทที่พี่ได้เชื่อว่าเก็บได้ มันไม่ยาก แต่น้องต้องพยายามวิเคราะห์เยอะๆ เนื้อหาบทนี้มีเท่านี้เอง หมดแล้ว ไปทำความเข้าใจกับมันแล้วเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ของวิดีโอดรผู้กันมาให้ แล้วหลังจากพี่ส่งวิดีโอลิงก์ดรผู้กันให้ไปทวนในนั้น โอเคเนาะ โอเค